ไปกราบลง ไปกราบลง อั่นเป็นป่าหญ้าเห็นไหม
เออ
บัดนี้เสียงยายปันว่าเอ้ายายปุ่น เห็นยายจันกับยายปันเอิ้น
เออ
บัดนี้เอ้า เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็เลยเข้าไปห้องนำกันนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไป ว่าจั่งใดน้อกูสิเมินตาได้เฮ็ดกูสิเมียได้เนาะกู
สารอาหาร เออ
ซะมาวิน
เออ
ซะมาวินซะมาอั่นตาก็เมินก็บ่ขึ้น
เออ
พระลงพระ
อืม
ก็หลายหลาย
เออ
เต็มเดินอยู่
เออ
เดี๋ยวไปไสก็มีตั้งแต่พระ โอ้ยคุณพระคุณเจ้าคิดในใจ
รักสมรักษาฝันเห็นพระ
คุณพระคุณเจ้าสมรักษา
อืม
คุณพระรักษา
แม่นล่ะ
ถ้าตีเป็นเลขก็แปดแล้วพระเขาว่า <laughs> ฝันเห็นพระเป็นแปดเด้อว่าติ
อันผู้ข้าก็สามารถมึนตาบ่ได้แต่สิเห็นหุ่งเฮ็ดให้สิเมียได้ <laughs> คิดในใจ
เออ
ยายยังว่าเสียงยายปันฮ้องใส่ยายปุ่นยายปุ่นสะเดิดขึ้น <laughs> เลยมึนตา
เลยปุ่นตาได้ติ
เป็น
นอนเว้นดิเป็นจั่งซั้น
นอนเว้นนั่นล่ะมึนตาบ่ได้นอนเว้นนั่นล่ะ
เออ เออ นอนเว้น แต่ยามเว้นเป็นซั้น
นอนก็นอนอยู่อันแก่นๆใน
อืม
น้ำ
เลาะเตาหั่นล่ะ มันก็จะมาคือร้อนแท้
แต่ตี 4 ซุเที่ย
ว่าซั่น
ฮ้อนอีหลี
นอนบ่รู้เมื่อ
อาบน้ำแล้วว่าสิมานอน
อาบบ่เสร็จอาบแล้วนอนเลยให้คราวเดียวแห้งคราวเดียวแห้ง
นอนลงก็บ่หลับ
ตบผ้าแล้วตบผ้าน้อยไปปกหน้าผากเจ้าของแล้ว มันคืน
อ๋อ แล้วอาบอย่างเดียว
บ่ยามอาบน้ำแล้วแม่ยามสิเข้าบ่นอนแม่ยังเอาผ้าแพรดำน้อย
เออ
แพรน้อยเรา
ไปโพดติ
ปั้นแล้วก็มาไว้หน้าผากนี่เดะเดี๋ยวนี้ปกหัวนี่เดะเดี๋ยวนี้
ว่า
พัดลมก็บ่เย็น
พัดลมก็พัดร้อนมาใส่เจ้าของยามเย็นซื่อ
เปิดที่แรกร้อนอีหลีดิ
เปิดพัดลมแหม
อืม
อุ๊ยร้อนบ่ของหมู่เจ้ามันเป็น
ที่ผ่านมานั้น ถ้าโยมพ่อโยมแม่ไปงานบรรพชาอุเทนนั้นจะสังเกตว่าทางหน่วยงานราชการเพิ่นแต่ง ชุดขาวเพื่อเป็นภาพที่สวยงามทางหน่วยงานราชการทางปกครองทางบ้านเมือง ก็มีพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ผู้ซอยเพิ่นก็ได้พร้อมเพรียงกันแต่งชุดสีกากี เป็นภาพที่สวยงามเนาะดังนั้นก็
อยู่ไสน้อคุณแม่
ขออนุโมทนาบุญกับท่านพ่อผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านในเขตอำเภอห้วยเม็ง จำนวน
หรือเพิ่นมานำกัน
84 หมู่บ้าน ที่ได้ร่วมกัน
เพิ่นมาเอาบุญ
จัด งานบรรพชาสังกขอ อนุโมทนาบุญในส่วนของงานบุญงานกุศลที่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเฮาต่างคนต่างกะร่วมกันสร้างบารมีสร้างบุญให้เกิดกับเนื้อกับโต ภาษาพระเพิ่นฮ้องว่าสุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเพราะว่าสิเป็นสุขในบุญตัวนี้จะไปเป็นตัวทรงตัวบอกดังนั้นการทุกภาคส่วน ในมื้อนี้เฮาก็ได้ทางคณะสงฆ์อำเภอห้วยเม็งก็ได้นำลูกเณร สามเณรที่บรรพชาในภาคฤดูร้อน มาโปรดศรัทธาญาติโยมบ้านกุดโดนเฮา โดยสามเณรทั้งหมดที่บวชในโครงการก็มีทั้งหมด53รูปแต่ว่าการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆซึ่งก็ถือว่าเฮาได้สร้างสมบุญ สร้างสมบารมีดีขึ้นนะที่พระยายม่วน ดีขึ้นไป อนุโมทนาบุญ ที่ในภาคเช้านี้เขาได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่อสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อ ประสงค์ที่จะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ในภาคเช้านี้เนาะดังนั้นก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทางโยมพ่อโยมแม่ทุกภาคส่วน ทุกบ้านทุกหลังคาเฮือนที่ในภาคเช้านี้เฮาก็มาร่วมกันทำบุญตักบาตร ก็เป็นการสนับสนุนโครงการอีกโครงการหนึ่งปีหน้าฟ้าใหม่มีลูกมีหลานเฮาก็ส่งลูกส่งหลานไปบวชเด้ออนุโมทนาบุญเด้อศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเฮา ดังนั้นในภาคเช้านี้เฮาก็มาร่วมกันสร้างสมบุญสร้างสมบารมี ร่วมกันนำกัน ร่วมกันนำกันในภาคกับ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเมื่อวานไปทางตำบลคำใหญ่
เห็นอันเลขอยู่ในโทรศัพท์มันจำนี่ตัวเลขของคือหยัง
โยมพ่อโยมแม่เพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็ดีอกดีใจเห็นลูกเห็นหลานเห็นลูกเห็นหลานได้เข้ามาบวชปีหน้าฟ้าใหม่ทางกุดอนเฮาเพิ่นสิส่งลูกส่งหลานเข้าไปบวชในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็ขอเจริญพรเด้อศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เนาะ
ได้มา ร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนำกันเพราะว่าโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนั้นเป็นการจัดบรรพชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ในโอกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ6รอบ72พรรษาดังนั้นในภาคเช้านี้ก็ขอเจริญพรร่วมอนุโมทนาบุญนำกันร่วมทำบุญใหญ่นำกัน กับสามเณรน้อยตอนนี้สามเณรเพิ่นก็เดินทางมาฮอดแล้วเดินทางมาฮอดแล้ว ถ้าจะเข้า พวกเณรจะเข้า
เน
แต่เป็นที่นี่สุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงเด้อแต่เป็นการโรคาผ้ามารับตัว ดังนั้นในภาคเช้านี้ทางโครงการของคณะสงฆ์อำเภอนิมิตรร่วมกับทางอำเภอนิมิตรได้นำ ลูกเณรที่เป็นเณรรุ่นการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ตักบาตร
นำข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยทายทานจากคณะศรัทธาที่เกิดในภาคเช้านี้เนาะ
ยามแลง
ดังนั้นก็จะมีเป็นการประชาสัมพันธ์แล้ว ก็ขอเจริญพรเชิญชวนเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อร่วมกันอนุโมทนาบุญ